สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงข้อมูลของตัว Bitcoin กันหน่อยนะว่าเดือนไหนนั้นเนี่ยเป็นเดือนนะที่ Bitcoin เนี่ยร่วงต่ำที่สุดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ จริงๆเรื่องของสถิตินะครับการย่อตัวของตลาดนั้นเนี่ยมันมีการเก็บสถิตินะครับของตัว S&P 500 อยู่เหมือนกันนะครับ เขามีการเก็บสถิติมาตั้งแต่ปี 1928 นะครับมาจนถึงปี 2022 นะก็คือปีที่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะว่าปีที่ตัว S&P 500 นั้นเนี่ย มีนะครับทำร่วงเยอะที่สุดเฉลี่ยนั้นเนี่ยก็คือประมาณ 1% เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นนะครับในเดือนกันยายนนะในเดือน September นะครับแล้วก็เดือนที่พุ่งเยอะที่สุดนั้นเนี่ยก็จะเป็น เดือน July นะครับเดือนกรกฎาคมนะนี่ก็เป็นข้อมูลทางสถิตินะของตัว S&P 500 นะครับซึ่งจริงถ้าดู ข้อมูลนะความสัมพันธ์นะของตัว S&P 500 กับตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเทรนด์นะครับไปในแนวทางเดียวกันอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัว Bitcoin เนี่ยจะเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อช่วงประมาณปี 2008 นะครับช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีเทรนด์นะที่ไปในทิศทางที่ไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันกับตัว S&P 500 นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนั้นเนี่ยก็มีทิศทางค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูข้อมูลเฉลี่ยนะครับของเดือนเมษายนนะครับก็คือเดือนที่เราอยู่ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเดือนหนึ่งนะที่ข้อมูลทางสถิตินะของตัว S&P 500 เนี่ยบอกเรานะว่าก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวเหมือนกันนะเป็นอันดับ2นะรองจากเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับเดือนที่เรากำลังจะไปถึงนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นเดือนที่ติดลบนะประมาณ 0.1% นั่นเป็นคือค่าเฉลี่ยนะครับเรียกว่า หลายสิบปีเลยเหมือนกันนะที่เขาเก็บข้อมูลตรงนี้มานะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกปีนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะทีนี้ลองมาดูข้อมูลนะของตัว Bitcoin กันหน่อยนะตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยถ้าเราจะดู ผลตอบแทนนะครับเฉลี่ยในแต่ละเดือนนะครับตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมานะครับจนถึงปี 2023 นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าปีนะครับที่มีการติดลบ จำนวนเดือนนะครับที่มีการติดลบเยอะที่สุดนั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นนะในเดือนกันยายนนะครับข้อมูลนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันกับสถิตินะของตัว S&P 500 เหมือนกันนะครับเรียกว่าตั้งแต่ปี 2013 นะครับมาจนถึงปี 2022 นะประมาณ 9 ปีนั้นเนี่ย เดือน September นั้นเนี่ย ติดลบนะครับ7ใน 9 นะ7 เดือนนะครับ7 ครั้งนะครับใน 9 7 ครั้งนะครับใน 9 นะในตลอด ประมาณ 9 ปีที่ผ่านมานะก็เกิดขึ้นที่เดือน September นะส่วนเดือน April เองนั้นเนี่ยก็ เป็นเดือนที่ติดลบนะครับมาประมาณในรอบ 9 ปีนะครับ ติดลบมาประมาณสัก 4 ครั้งนะครับ 4 ใน 9 นะส่วนเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ยก็ติดลบมาประมาณ 5 ใน 9 นะครับในตั้งแต่ปี 2013 นะเป็นจนมาจนถึงนะปี 2022 นะครับ แต่ปีนะครับที่น่าสนใจนะก็คือปี 2023 ที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยก็เป็นปีนะครับอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะว่าเป็นปีนะครับที่ เป็นปีก่อนที่จะ Bitcoin จะทำการ halving นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยปีนี้เท่าที่เราดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นปีที่ Bitcoin เนี่ยเรียกว่าเป็นปีที่ย่อต่ำลงนะครับแล้วก็นิ่งๆอยู่นะแล้วก็สุดท้ายนั้นเนี่ยก็จะวิ่งกลับไปหาช่วงปีนะครับที่เกิดการ halving นะครับการ halving ครั้งถัดไปนะของตัว Bitcoin เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นนะครับช่วงประมาณ กลางปีนะครับ2024 นะในอดีตที่ผ่านมานะ halving ปี 2016 กับ 2020 นั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะว่าปีก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างเช่นปี 2015 เนี่ยก็จะเป็นปีที่ย่อต่ำลงมาแบบนี้นะก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปหานะครับช่วงที่เกิดการ halving นะครับแล้วก็ ปีถัดนะครับจาก ปีถัดจากปีที่เกิดการ halving เนี่ยก็จะทำ all time high นะครับอย่างเช่นนะปี 2016 แล้วเนี่ยถ้าว่าวัดประมาณคร่าวๆนะครับจากจุดที่ทำการ halving นั้นเนี่ยไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ย Bitcoin นะวิ่งขึ้นไปประมาณ 4,548.57% นะครับหรือประมาณ 45 เท่าเลยนะจากจุดนะครับที่เกิดการ halving นะครับแล้วก็ halving ครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นนะเมื่อช่วงประมาณกลางปีประมาณเดือนเมษายนพฤษภาคมนะปี 2020 นะครับแล้วก็ถ้าวัดคร่าวๆจากจุดตรงนี้เนี่ย ไปหาจุดที่ทำ all time high นะก็คือปี ถัด จากปีที่เกิดการ halving นั้นเนี่ยก็คือเป็นปีที่ทำ all time high นะครับก็วิ่งขึ้นไปประมาณเกือบจะ 700% นะครับครั้งนี้เองนั้นเนี่ยปี 2023 เองนั้นเนี่ยก็เป็นอีกปีหนึ่งนะที่เป็นปีก่อนหน้าที่เกิด การ halving เกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางปี 2024 นะครับก็ต้องมาดูกันนะว่า Bitcoin เนี่ยจะ มีนะครับตัว return นะครับให้จะพุ่งขึ้นไปนะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงปี 2017 กับ 2020 หรือเปล่านะครับ 2017 แล้วก็ 2021 หรือเปล่านะซึ่งเป็นปีที่เกิดการ halving นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูนะครับจำนวน เดือนที่ติดลบนะครับในช่วงปีก่อนการ halving เนี่ย ถ้าเราจะดูนะครับในช่วงปี 2019 เนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า มีจำนวนเดือนนะที่ติดลบนะครับทั้งหมดนะอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 เดือนนะครับ 6 เดือนนะเป็นเดือนที่ติดลบนะครับในช่วงปีก่อน ที่เกิดการ halving นะครับในปี 2019 เนี่ยเดือนที่ติดลบเยอะที่สุดนั่นเนี่ยก็คือเดือน พฤศจิกายนนะครับติดลบประมาณ 17.27% นะครับ แล้วก็อีกปีหนึ่งนะก็คือปี 2015 นะครับซึ่งก็เป็นปีนะครับที่เป็นปีก่อนหน้าที่จะเกิดการ halving นะก็ติดลบนะครับ จำนวน 5 เดือนนะ เดือนที่ติดลบเยอะที่สุดนั้นเนี่ยก็คือ เดือนมกราคมนะก็จะสังเกตว่าก่อนที่จะติดลบเยอะอย่างตรงนี้นั่นเนี่ยเดือนก่อนหน้านะก็คือเดือนก็คือเดือน เดือนธันวาคมนะปี 2014 เนี่ยก็เรียกว่าติดลบเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดลบต่อเนื่องกันมาเลยนะ ดังนั้นก็เรียกว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของปีนะ5 ถึง 6 เดือนนะครับของปีเนี่ยจะเกิดการติดลบขึ้นนะครับในปีก่อนที่จะเป็นปี halving นะครับปี 2023 เองนั้นเนี่ยเรียกว่าเราบวกมาตลอดแล้วตั้งแต่เดือน ธันวาเดือนมกราคมนะครับเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนะครับก็ถ้าอ้างอิงนะครับตามสถิติในปี 2019 แล้วก็ปี 2015 นะครับซึ่งก็เป็นปีก่อนที่ Bitcoin จะทำการ halving นั้นเนี่ย ก็ มีค่าเฉลี่ยประมาณ 5-6 เดือนนะครับดังนั้นก็ต้องมาดูกันนะว่า ในเดือนไหนบ้างนะที่จะเกิดที่จะติดลบนะครับในช่วงปี 2023 นี้นะครับเดือน April เองนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะติดลบนะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเดือน พฤษภาคมนะครับเดือนมิถุนายน แล้วก็เดือน September เองนะครับที่ซึ่งตามสถิติเนี่ยก็เป็นเดือนที่ติดลบเยอะเยอะที่สุดนะครับจะติดลบอีกหรือเปล่านะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามองภาพกว้างๆยาวๆนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีเก็บของเหมือนกันนะครับถ้าจะดูข้อมูลทางสถิติตรงนี้นะเพราะว่า มันก็จะวิ่งกลับขึ้นไปหานะครับช่วงที่ ทำการช่วงที่เกิดการ halving นะครับแล้วก็วิ่งไปทำ all time high นะครับหลังปีนะ ปีหลังจากที่เกิดการ halving เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ข้อมูลนะของทาง Stock to Flow เองนั้นเนี่ยของทาง Plan B เองนั้นเนี่ยที่เขาทำโมเดล Stock to Flow เนี่ยก็ ยืนยันได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่า ช่วงนะครับที่หลังจากเกิดการ halving ก็คือจุดสีแดงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่วิ่งขึ้นไปนะครับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 2013 นะครับก็คือปีหลังจากปี halving ในปี 2012 นะครับช่วงประมาณปี 2017 นะครับหลังจากปี halving ของปี 2016 นะแล้วก็ช่วงประมาณปี 2021 นะครับครั้งนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าปี 2024 ยาวไปจนถึงปี 2025 นั้นเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเคอันนี้ผมเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับเขาลองเปรียบเทียบนะราคา Bitcoin นะครับ เทียบในสกุลเงินต่างๆนั้นเนี่ยบาง เทียบกับสกุลเงินต่างๆเนี่ยบางสกุลเงินนั้นเนี่ยตอนนี้เราเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยทำ all time high ด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นตัว Bitcoin เทียบกับสกุลเงินของตัว เลบานอนตรงนี้นะครับเรียกว่าตอนนี้ทำ all time high อยู่นะเพราะว่าค่าเงินนั้นเนี่ยร่วงไปเยอะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเปรียบเทียบนะกับตัวของเงินเปโซนะของอาร์เจนตินานะก็ทำ all time high เหมือนกันนะครับ อันนี้เทียบกับเงินไลล่านะของตุรกีนะเกือบจะทำ all time high เหมือนกันนะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเงินของตัวปากีสถานนะครับก็เกือบจะทำ all time high เหมือนกันนะก็ค่าเงินที่มีมูลค่าลดลงเนี่ยก็ทำให้นะ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไปเหมือนกันนะในประเทศต่างๆเหล่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ